คำขอถึงสรณะและขอบรรพชา เอสาหัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละภิยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเยปัปปัชชัง ละภิยัง อุปสัมปดัง ดุติยัมปาหังภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ละภิยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเยปัปปัชชัง ละภิยังอุปสัมปดัง ตติยัมปาหังภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ ละภิยาหังภันเต ตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเยปัปปัชชัง ละภิยังอุปสัมปดัง อะหังภันเต ปัปปัชชังยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิกะเหตวา ปัปบาเชทะ มังภันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ดุติยัมปิอะหังภันเต ปัปปัชชังยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ กะเหตวา ปัปบาเชทะ มังภันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ตติยัมปิ อะหังภันเต ปัปปัชชังยาจามิ อิมานิ กาสายานิ วัฏฐานิ กะเหตวา ปัปบาเชทะ มังภันเต อนุกัมปังอุปาดายะ ตจะปัญจกกรรมฐานโดยอนุโลมและโดยปฏิโลม เกสา โลมา นะคา ดันตา ตะโจ ตะโจ ดันตา นะคา โลมา เกสา คำกล่าวขอสรณะและศีล อะหังภันเต สรณะสีลังยาจามิ ดุติยัมปิอะหังภันเต สรณะสีลังยาจามิ ตติยัมปิอะหังภันเต สรณะสีลัง ยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อพระอาจารย์กล่าวว่าเอวังวเดหิ รับว่า อามะ ภันเต บุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิบุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิบุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เมื่ออาจารย์บอกว่าสรณะกัมมนังนิฏฐิตัง รับว่า อามะภันเต ปาณาติปาตา เวระมะณี อดินนาดานา เวระมะณี อบรหัมมจริยา เวระมะณี มุสาวาดา เวระมะณี สุราเมรยมัชฌะปมาดัฏฐานา เวระมะณี วิกาลโภชนา เวระมะณี นัจจกีตวาดิตวิสุกดัสนา เวระมะณี มาลากันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานา เวระมะณี อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมะณี ชาตรูปะ ระชตะปฏิกหะนา เวระมะณี อิมานิทัสสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ คำขอนิสัย อะหังภันเต นิสยังยาจามิ ดุติยัมปิอะหังภันเต นิสยังยาจามิ ตติยัมปิอะหังภันเต นิสยังยาจามิ อุปัชฌายโย เม ภันเต โหหิ อุปัชฌายโย เม ภันเต โหหิ อุปัชฌายโย เม ภันเต โหหิ เมื่อพระอุปัชฌายะกล่าวว่าโอปายิกัง รับว่า สาธุภันเต กล่าวว่าปฏิรูปัง รับว่า สาธุภันเต กล่าวว่าปาสาดิเกนะสัมปาเดหิ รับว่า สาธุภันเต อัจฉตะเกดานิเทโร ไมหังภาโร อะหัมปิเทระสะภาโร อัจฉตะเกดานิเทโร ไมหังภาโร อะหัมปิเทระสะภาโร อัจฉตะเกดานิเทโร ไมหังภาโร อะหัมปิเทระสะภาโร อัจฉตะเกดานิเทโร ไมหังภาโร อะหัมปิเทระสะภาโร ต่อจากนั้นพระอุปัชฌายะ ชื่อของเราคือผู้บวชและชื่อพระอุปัชฌายะ เมื่อบอกเสร็จแล้วพระอาจารย์ก็จะสวมบาตรที่จะงอยบ่าของเรา จากนั้น ก็จะจับบาตรและบอกว่า อายันเตปะโต รับว่า อามะภันเต บอกว่าอายังสังฆาติ รับว่าอามะภันเต บอกว่าอายังอุตราสังโฆ รับว่า อามะภันเต บอกว่าอายังอันตรวาสโก รับว่า อามะภันเต ต่อจากนั้นพระอาจารย์จะบอกว่า กัจฉะอมุมหิโอกาเสติทาหิ เราก็ถอยหลังแล้วเดินไปยืนอยู่ที่หน้าประตูพระอุโบสถ ต่อจากนั้นพระอาจารย์จะได้ออกไปซักซ้อมอันตรายิกธรรม เมื่อท่านถามว่ากุฏทัง ตอบว่านัตถิภันเต ถามว่า กันโด ตอบว่านัตถิภันเต ถามว่า กิราโส ตอบว่านัตถิภันเต ถามว่า โสโส ตอบว่านัตถิภันเต ถามว่าอัปมาโร ตอบว่านัตถิภันเต ถามว่ามนุสโสสิตอบว่าอามะภันเต ถามว่าปุริโส สิ ตอบว่าอามะภันเต ถามว่าภุชิโส สิตอบว่าอามะภันเต ถามว่าอนะโนสิตอบว่าอามะภันเต ถามว่านสิราชภโต ตอบว่าอามะภันเต ถามว่าอนุญญาโตสิมาตาปิโตหิ ตอบว่าอามะภันเต ถามว่าปริปุณณวีสติวัสโสสิ ตอบว่าอามะภันเต ถามว่าปริปุณณันเตปัตตจีวรัง ตอบว่าอามะภันเต ถามว่ากินนาโมสิ เราก็ตอบชื่อฉายาของเราว่า อะหังภันเต และใส่ชื่อฉายาของไปว่า นามะ ถามว่าโกนามะเตอุปัชฌายโย ตอบว่าอุปัชฌายโยเมภันเต อายัสมา ใส่ชื่ออุปัชฌายะลงไปว่า นามะ ต่อจากนั้นพระอาจารย์จะกลับมาสวดประกาศในท่ามกลางสงฆ์เสร็จแล้วหันหน้าไปหาเรา บอกว่าอากัจฉาหิและเดินเข้ามาท่ามกลางสงฆ์ นั่งตรงหน้าพระอุปัชฌายะแล้ว กราบสามครั้ง เปล่งคำขออุปสมบทดังนี้ สังฆัมภันเต อุปสัมปดังยาจามิ อุลลมปตุมังภันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาดายะ ทุติยัมปิภันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามิ อุลลมปตุมังภันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาดายะ ตติยัมปิภันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามิ อุลลมปตุ มังภันเต สังโฆ อนุกัมปังอุปาดายะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโน ตุเม ภันเตสังโฆ ธัมมธีโร อายัสมโตอัมบรัสสะอุปสัมปดาเปโค ยดิสังขัสสะปตะกัลลัง อะหังธัมมธีรัง อนุสาสิยัง สุนอสิธัมมธีระอยันเตสัจจกาโลภูตกาโล ยังเชียตังตังสังขมเชปุชันเต สันตังอัตถิติวัตบังอสันตังนัตถิติวัตบัง มาโควิทาสิมาโคมังกุอาโหสิ เอวันตังปุจิตสันติสันติเต เอวรูปาอาบาธา กุฏทัง
นัตถิภันเต
กันโด
นัตถิภันเต
กิลาโส
นัตถิภันเต
โซโส
นัตถิภันเต
อาปมาโร
นัตถิภันเต
มนุสโส สิ
อามะภันเต
ปุริโส สิ
อามะภันเต
ภูจิตโส สิ
อามะภันเต
อนะโน สิ
อามะภันเต
นาสิราชภะโต
อามะภันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิโต หิ
อามะภันเต
กริปุณวีสติวัตโส สิ
อามะภันเต
กริปุณนเตปตจีวรัง
อามะภันเต
กินนาโม สิ
อหังภันเตธัมมธีโรนามะ
โกนามเตอุปัชฌายโย
อุปัชฌายโย เมภันเต อายัสมาอัมบะโรนามะ
สุน ตุเม ภันเต สังโฆ ธัมมธีโร อายัสมโตอัมบรัสสะอุปสัมปดาเปโค อนุสิทโธ โสมยา ยดิสังขัสสะปตะกัลลัง ธัมมธีโร อากัจฉิยา อากัจฉาหิ สุน ตุเม ภันเตสังโฆ อะยังธัมมธีโร อายัสมโตอัมบรัสสะอุปสัมปดาเปโค ยดิสังขัสสะปตะกัลลัง อะหัง ธัมมธีรังอันตรายิเกธัมเม ปุจฉยัง สุโน ตุเม ภันเต สังโฆ อายังธัมมธีโร อายัสมะโตอัมบรัสสะอุปสัมปดาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเม หิ ปริปุณณัสสะปตจีวรัง ธัมมธีโรสังฆังอุปสัมปดังยาจติ อายัสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะ ยะดิสังขัสสะปตะกันลัง สังโฆ ธัมมธีรังอุปสัมปาเดยา อายัสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะเอสาญติ สุโน ตุเม ภันเตสังโฆ อายังธัมมธีโร อายสมะโตอัมบรัสสะอุปสัมปดาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเม หิ ปริปุณณัสสะปตจีวรัง ธัมมธีโร สังฆังอุปสัมปดังยาจติ อายสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะ สังโฆ ธัมมธีรังอุปสัมปาเดติ อายสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะยัสสายัสมโตขมติธัมมธีรัสสะอุปสัมปดา อายสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะโส ตนนัสสะยัสสะนักขมติโสภาส ยา ดุติยัมปิเอตมัฏฐังวดามิสุโน ตุเม ภันเตสังโฆ อายังธัมมธีโร อายสมโตอัมบรัสสะอุปสัมปดาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเม หิ ปริปุณณัสสะปตจีวรัง ธัมมธีโรสังฆังอุปสัมปดังยาจติ อายสมตาอัมบเรนะ อุปชาเยนะ สังโฆ ธัมมธีรังอุปสัมปาเดติ อายสมตาอัมบเรนะอุปชาเย นะ ยัสสายัสมโตขมติธัมมธีรัสสะอุปสัมปดา อายสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะโส ตุนนัสสะยัสสะนะขมติโสภาสิยา ตาติยัมปิเอตมัตถังวดามิสุโน ตุเมภันเตสังโฆ อายังธัมมธีโร อายสมโตอัมบรัสสะอุปสัมปดาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณณสสะปตจีวรัง ธัมมธีโรสังฆังอุปสัมปดังยาจติอายสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะ สังโฆ ธัมมธีรังอุปสัมปาเดติ อายสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะยัสสายัสมโตขมติธัมมธีรัสสะอุปสัมปดา อายสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะโส ตุนนัสสะยัสสะนะขมติโสภาสิยา อุปสัมปันโนสังเขนะธัมมธีโร อายสมตาอัมบเรนะอุปชาเยนะ ขมติสังฆสสะ ตัสมาตุนนี เอวะเมตังธารยามิ